ฮัลโหล มา ทาครีมก่อนนอนค่ะ ครีมใส่กระป๋องยาแม่ โอ้หนึ่งจุดพอ หนึ่งจุดใหญ่ๆหนึ่งจุด ขาก็แยก อ้าย อ้า ต่อไปเป็น ขาทาก่อนทาครีม ไม่ได้ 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 นี่ อ้าย หลุด ถ้าไปเข้าค่ายเราจะพกอันนี้ไปด้วย วันนี้เราจะอ้าย เราอ้ายบ่อยหน่อย ไม่ติด เออ ดึงออกเลยแล้วกัน เรามาแต่งหน้าก่อนนะ เพลงเธอจะเป็นใจฟัง ลิปเราก็จะมีแค่สีแท่งเองนะทุกคน ลิปเรามีสีแท่ง วันนี้ก่อนนอนเราจะใช้เป็นลิป สองอันนี้ แต่อันนี้เราต้องประหยัดเพราะว่าเหลือไม่ถึง เดี๋ยวเราขอ ปาดเก็บก่อนนะคะ ปาดเก็บทุกอย่าง โอ้โห มันก็ไม่ได้เหลือเยอะนะ มันเหลือแค่ตรงเนี้ย แล้วก็ติดพู่กันอีกนิดนึง แต่เราจะใช้เป็นอันนี้สีขาว โอ้สวย ตรงไหน เฮ้ยเรื่องราวมันจะเจอไง ก่อนเราจะ วันนี้เราขอเก็บผมก่อน เราจะลองใช้เก็บ ไม่เคยใช้เลย เฮ้ย ได้เฉย อย่าไปโฟกัสด้านหลังมาโฟกัสเรานะคะทุกคน อย่าไปโฟกัสอะไรแปลกๆ มันคือของเล่นหน้าโรงเรียนที่เราเอามามัดผม มันก็ช่วยได้นะ เราขอม้วนหวีอันนี้ออกกันนะเดี๋ยวกันจะมีไหม อือหือ ปุ๊บ แกะแล้วนะ แค่นี้ หลุดเร็วมาก เสร็จแล้ว อืม เกินเบอร์น้ำ <laughs> แค่น้ำ อุ๊ยเจ็บ โอ้โห พระเจ้า ยิ่งโยม
อะไรไหม
บริบาท
อะไรไหม
อมมาพุทธรักษา
เพลงอะไรน่ะ ไม่ใช่อะ ทำไมไม่มีลง
ที่นัก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตายไปเที่ยวกับยายนะ
ฮะไปเที่ยวที่ไหน
ทะเล ยังพออยู่บ้านเนี่ย
โอ้โห ใคร ได้ผมแล้ว ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาส่งฟ้า ไกล พระ สังฆา ไทย ชัยชาวไทยสมั่นเสมอ ถวายบังคมจอมราชินี <laughs> ลืม บ๊ายบาย เสร็จแล้ว